สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรีต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม
มา พร้อมยัง สวัสดีครับ เห็นหรือเปล่าหลุดเฟรมไหมเนี่ย ลำโพงมันดังแต่ลำพังมันเหงาครับ วันนี้ก็เอ่อเป็น soundbar นะครับ คิดตอนแรกคิดว่าน่าจะตัวสั้นกว่านี้ แต่ไปไปมาๆน่าจะแปดสิบเกือบร้อยเซนนะเนี่ยเก้าสิบเซนหรือเปล่านะครับ เออเดี๋ยวกลัวหลุดเฟรมมากนะครับ โอเคผมอยู่มุมนี้แกะแล้วกันเพราะว่าแสงมันอยู่ฝั่งนู้น เอากล้องมาไว้ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ผมได้มาราคาแปดร้อยสามสิบนะครับแปดร้อยสามสิบเอ่อ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้ลำพังเนี่ยก็เดิมทีผมก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเวลาดูหนังแล้วเสียงพูดมัน เสียงพูดมันเบานะครับ แต่ว่าฟังเพลงอะไรก็ ไอ้ลำโพงตัวเดิมอ่ะมันฟังเพลงอ่ะใช้ได้อยู่นะครับ แต่เวลาดูหนังแล้วเสียงพูดมันเบาครับ ดูหนังดู YouTube เนี่ยเออเสียงพูดมันเบา แล้วก็เสียงกลางมันไม่ชัดอ่ะนะครับ วันนี้ก็เลยลองตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะเสียงดีที่สมคำล่ำลือเขาหรือเปล่านะครับ อืม ในสองปีที่ผ่านมาผมเห็น ตัวนี้นี่ขายกันเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวคือมีรีวิวออกมาเยอะมาก วันนี้ผมก็ลองมาซื้อมารีวิวดูนะครับ ซื้อมาใช้เลย เออ ซื้อมาใช้ด้วยนะครับ ซื้อมาใช้เลยไม่ได้ทั้งใช้ทั้งรีวิวเลยครับขออนุญาตแกะ แกะก่อนนะครับอ๋อถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้นะครับเป็น Redmi นะครับ Soundbar ที วี นะครับผม เนี่ยบลูทูธนะครับผม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เอ่อไอสายอะไรนะ Split Split หรือเปล่าเขาเรียกว่า Split นะครับ อันนี้สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะนะครับ by by X ไอ by mi นะฮะ แกะเลยนะครับผม เป็นภาษาจีนนะครับ จีนแท้ๆนะครับผม ไม่ใช่จีนแดงนะ จีนแท้ๆเลย <laughs> เห็นเขาบอกว่าเสียงดี เออ อยากลองดูว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะครับ ไปดู packing ข้างในครับผม ก็ โอ้ มีโฟมมาลองมาด้วยนะ แล้วก็จะมีเอ่อ มีคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็สายเอ่อ S P นะฮะ สายที่เป็นเอ่อ S P นะ S P นะสายแบบ คล้ายๆ อาร์ ซี เอ เนี่ยนะฮะ แล้วก็จะมีพุกมาด้วยนะครับ พุก อันนี้เอาไว้ยึดผนังเนาะสำหรับใครที่จะยึดผนังแขวนนะครับ แต่ผมผมไม่ได้ยึด นะฮะเอา soundbar ออกมาครับ ไม่รู้ว่ามุมกล้องมุมนี้จะโอเคหรือเปล่านะ ผมถ่ายมุมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ปกติมุมจะไอ้กล้องจะอยู่กับตัวนะครับ อันนี้กล้องอยู่แบบ อุ้ยหนักพอสมควรนะครับ ประมาณ ผมเห็นเขาเขียนว่าน้ำหนักประมาณกิโลหนึ่งอ่ะ เอ้ย หนึ่งจุดห้าโลอ่ะนะฮะ ใช่ไหม เป๊กประมาณแปด ประมาณแปดสิบเซนนะความยาว โอเคเลย สวยนะครับ เป็นมีพลาสติกนะครับ เอ่อ หุ้มมานะครับ พลาสติก พี อี อุ้ย ทีนี้ก็เอาออก เอาออกเลย โอ้ ว้าว สวยนะเนี่ย อืม มีกลิ่นความใหม่ด้วยนะฮะ ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ ข้างหลังจะเป็นปลั๊กไฟเนาะ แกะเอาตัวนี้ออกเลย อืม ประมาณนี้แหละ นะครับ อันนี้เป็น พลาสติกไหม น่าจะพลาสติกนะครับ พลาสติกเนาะ ปลั๊กเป็นแบบ อ่า แบนนะครับผม ปลั๊กไม่ใช่สาม สามขานะ เป็นปลั๊กสองขาอย่างนี้นะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะครับผม มันจะแบบเสียบแน่นดี ตรงนี้นะครับผม อ่า พอร์ตการเชื่อมต่อก็จะมี อ่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็เป็น เอ่อ S P นะอ่านถูกผิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็เป็นต่อบลูทูธได้นะครับ ตรงนี้มี serial number นะครับผม เฮ้ย serial number ตรงนี้เราสามารถเอาไปเช็คได้หรือเปล่า น่าจะเอาไปเช็คได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูนะครับว่า มันเป็นของแท้บอนะฮะ น่าจะของแท้แหละนะครับ หรือเปล่านะ ถ้าไม่แท้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> อ่า ด้านหน้าก็ตะแกรงก็สวยอยู่นะ เอาคุยกันซะแล้วข้างใน โอเคนะครับผมก็มาดูด้านข้าง ด้านข้างมีปุ่มใช่ไหม ฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ครับจะมีปุ่มครับ นี่นะฮะ เปิดนะครับ อ่า เร่งเสียงเบาเสียงนะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเลือก Input ไหม เป็นปุ่มกดนะครับผม อืม เป็นแบบ อนาล็อกดีนะ <laughs> อนาล็อกดีนะครับ สายก็ ยาวไหมเนี่ย สายยาวอยู่มั้งนะครับ สายยาวไหมเนี่ย ประมาณเมตรหนึ่งมั้งนะครับ ดูดูจาก นะครับ จากการคาดคะเนแล้วน่าจะเมตรหนึ่งนะครับ สายไฟน่าจะเมตรหนึ่งประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมขอดู มันไม่เห็นลำโพงแล้วตรงนี้ ต้องเอาไฟส่องดูนะ มียางกันลื่นด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งชุด เอ่อ ดูหนังที่ผมมีอยู่นะครับ ก็คือ เป็นทีวีสามสิบสองนิ้วนะ นะครับ ผมแต่ผมจะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย นี่ เฮ้ย ไฟฟ้าสถิตหรือว่าแบบแม่เหล็กมัน โอ้ย แม่เหล็กลำโพงมันแบบ เอ้า บีบแต่ บีบแต่ขออภัยแต่สิบล้อเลยครับผม สิบล้อที่นี่ใช้แต่ไม่ใช้เบรก เห็นไหมฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้เป็น เป็นเหล็กนะเนี่ย เอ้า มายากล <laughs> ตรงนี้ไม่ดูด อ๋อ ตรงนี้มันมีลำโพงไง แสดงว่าแม่เหล็กลำโพงก็สุดยอดเลยดิ เห็นไหม เฮ้ย มันดูดเลยเหรอ อันนี้มันเป็นพลาสติกนะ มัน แสดงว่าแม่เหล็กข้างในนี่แสดงว่าแบบว่าใหญ่แน่ๆ ศูนย์จุดแปด แอมป์ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบแล้วลองกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปเอ่อ ติดตั้งก่อนนะครับ ติดตั้งสักครู่นะครับ แล้วก็ย้ายกล้องด้วยนะครับ ไป ไปมุมที่ผมดูหนังกัน ไปครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ผมก็ได้ทำการวางเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ อันนี้ผมจะลองเชื่อมต่อกับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ความจริงผมมีเป็นสาย เอ เอ็กซ์ อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปต่อทีหลังแล้วกัน ผมจะต่อลองเชื่อมต่อแบบบลูทูธ ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ กับ กล่อง สาม บี บี นะครับ ที่เป็นกล่องทีวี Android นะ เอาล่ะ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องกันนะครับ เสียบปลั๊กแล้วครับ เปิดครับทีนี้ผมเปิดขอเปิดทีวีก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะฮะเสียงกันนะครับผม ก็ถ้าหากตรงไหนที่เสียงมันเงียบไปก็แสดงว่ามันโดนลิขสิทธิ์นะฮะเฮ้ย วางฝั่งนี้ยาวไป พยายามวางให้ balance กดค้างเนี่ย อุ้ย มีเสียงด้วยอ่ะ ปูดปูดปูดอ่ะ โอเครอนานนิดนึงนะก็ขออภัยเสียงมือถือพ่อด้วยนะครับพอดี พ่อดู YouTube อยู่นะฮะ โอ้ยร้อนแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้วถอดเสื้อก่อน <laughs> ร้อน เปิดพัดลมไม่ได้ครับเดี๋ยว ผมเคยเปิดแล้วนะเสียงพัดลมมันดังครับผม มันเข้าไมค์เลยครับดังพรึบเลย เอาล่ะ ทีนี้ก็ไปตั้งค่านะครับ ไปค้นหาบลูทูธกัน จัดการอุปกรณ์นะฮะ รู้สึกว่ากล่องตัวนี้เหมือนระบบบลูทูธเขาจะแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นะครับ หรือว่าไม่ผมต้องเสียบสายหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อน เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ รีโมทและอุปกรณ์ กล้องอยู่ไกลไปไหม เพิ่มอุปกรณ์เสริมครับกำลังค้นหาครับ มาแล้วครับผม Redmi Soundbar นะฮะ กำลังจับคู่ครับ จับคู่อุปกรณ์ โอเค เชื่อมต่อแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเวลาเราเร่งอ่า เราเร่งเสียงตรงนี้เนี่ยมัน
ที่สุดของปรากฏการณ์ซีรีส์แห่งปี
อุ้ย ตกใจ
ผู้รอดูมากที่สุดสิบเจ็ด
อุ้ย
ล้านคน ผู้ชมทะลุ สองแสน คนในหนึ่งชั่วโมงครองส่วนแบ่งการตลาดยืนหนึ่ง
อ๋อแสดงว่า
ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าถ้าเรา
ความนิยมสูงสุดใน
ไปเร่งตรงนู้น ตรง soundbar ตรงนู้น มันก็จะเร่งใน
สามหมื่นสี่พันคนร่วมเป็นสักขีพยานของปรากฏการณ์
ในกล่องทีวีให้ เอาล่ะไปทดสอบ sound กันนะครับ ตกใจเลยเมื่อกี้เบสมาบุ้ม มีเบสนิดนึงนะครับผม อ่า เอ้าค้นหาได้ไหมเนี่ย เอออีกเอออีก sound test เครื่องเสียง รวนแล้ว sound test เครื่องเสียง แป๊บหนึ่งนะครับ มี เอ็กซิดอยเล่นนิดหน่อย โอเค ถ้า sound test ตัวไหนที่มันเงียบไปแสดงว่า โดนปิดเสียงนะครับผม เดี๋ยวลอง test ไม่คุ้นเลย sound พวกนี้ไม่คุ้นเลยเอาตัวนี้ก็ได้
Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra
โอ้ยโฆษณา เต็มมันเต็มมันเท่าไหร่นะยี่สิบใช่ไหม
Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you.
เปิดสักประมาณสิบหกเลย
Oh, do that to me one more time. I can never get enough of a man like you. Oh, kiss me like you just did. Oh, baby.
ไม่น่าเชื่อจะมีเบสนิดนึง มันมีเบสนิดนึงนะครับเนี่ย เฮ้ย ไม่คิดว่าเบสมันแต่ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยเบสน่าจะบางกว่านี้แต่มันแบบ เหมือนเหมือนแบบตื้อตื้อตื้อเลยตื้อ ลองเพลงที่เป็นแบบกีตาร์นะกีตาร์ อันนี้กุหลาบแวงพิงนะครับผม อืม เนี่ยคือข้อเสียของเครื่องเนี้ย เวลาต่อเป็นระบบบลูทูธแล้ว อินเทอร์เน็ตมันช้าครับ ไอไอไอไม่ใช่ไม่ใช่ข้อเสียของไอเนี่ยนะ ไม่ใช่ลำโพงนะ เป็นกล่องกล่องทีวีผมเองแหละเนี่ยเห็นไหม เวลาถ้าผมต่อเป็นแบบ ไม่ work ละแบบนี้ไม่ work ละนะครับ เวลาที่ต่อเป็นแบบ บลูทูธอะเหมือนบลูทูธมันทำงานเยอะหรือเปล่านะ เหมือนระบบไร้สายมาทำงานเยอะแล้วมันมันสับสนหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองปิดนะปิดดู ผมลองต่อเป็นอ่า เอ ยู เอ็กซ์ ดีกว่า สามจุดห้า เลิกจับคู่ ตกลง โอเค ขออภัยที่ถอดเสื้อนะครับ เดี๋ยว ผมเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้ก่อน เปลี่ยนเป็น สามจุดห้า ครับ คืออันนี้ก็ อันนี้ผมมีไอตัวถอดรหัสอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอแจ็คเนี่ยก็ซื้อที่ร้าน RID HiFi ได้นะครับ RID HiFi หนึ่งร้อยทาง Shopee ได้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะฮะ นี่ก็เป็นสายทั่วไปแหละที่ต่อคอมเข้ากับเครื่องเสียงเลยนะครับผม แดงต่อแดงครับ ขาวต่อขาว ข้างหลังก็เสียบเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ อันนี้ตัวถอดรหัสผมซื้อมาอีกที่แยกมานะครับ ต้องมาเลือกตัวนี้มั้ย
Aux.
อ่าเลือกเป็น aux นะฮะ เลือกเป็น aux aux จะเป็นไฟสีเขียว เรียบร้อยแล้วทีนี้ ไม่แน่ใจว่าแบบไหนมันเสียงมันดังกว่าแบบไหนมันเบากว่านะ เมื่อกี้ผมเปิดเท่าไหร่นะสิบ สิบหกใช่ไหมอ่าลองดู อ๋อ ประวัติการรับชมอยู่ไหนเนี่ย โอเค เพลงเดิมเมื่อกี้นะครับผม ระดับเสียงเท่าเดิมนะฮะ เออ เบาจริงด้วย อ้าว ดังข้างเดียวด้วย
Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you. Oh, do that to me one more time.
โอเค สองข้างแล้ว ต้องมาเร่งตรงนี้ไหมเนี่ย
Can never get enough
เราต้องมาเร่งที่ soundbar ด้วยไหม
of a man like you. Oh,
สุดแล้ว
kiss me
เออต้องมาเร่งที่ soundbar ด้วย
like you just did.
อืม เฮ้ย
Oh, baby, do that to me once again. Mm-hmm. Pass it by me one more time.
แจ็คมันหลวม มั้ง
Once just isn't enough
อ่ะ
for my heart to hear. Oh, tell it to me one more time. I can never hear enough while I got you near. Oh, say those words again like you just did. Oh, baby,
เหมือนเบาไปนิดนึงนะครับผม เนาะ
tell it to me once again.
แต่คุณภาพเท่าเดิมเลยนะ เบาไปนิดเดียวนะครับ นิดเดียว เอาล่ะ ลองเพลงแนวอื่นบ้างนะครับ เอ่อ มันไม่มีแบบ อ๋อ โอ้ยมีโคโยตี้ด้วย เพลงแดนซ์ล่ะ เพลงแดนซ์ อ่ะ สักหน่อยก็ได้ อ่ะ ดีเจโจมฮะ ใช้ได้ใช้ได้
ขณะนี้คุณกำลังฟัง เจ เอ็ม อี Club Radio
ลำโพงมันก้มไปหน่อยนะใช้ได้ครับใช้ได้เสียง
ครับ
ร้องเพลงที่เป็นกีตาร์นะกีตาร์นะ
มาฟังเพลงกำเมืองครับ ในเวอร์ชั่นดุยอดูลนะครับ
ว้าวแตวแตวแตวแดวแตวแตว
สาวน้อยหน้ามนตาใส อายหันละใจบอดี เสียได้อายบ่ใจบ่าวที ใจบ่ดีเมื่อหันสาวน้อย สาวน้อยงามแต่งามว่า มานั่งแต่งหน้าตาลอย
แดนแดนหน่อยได้ไหมแดนแดนอุ้ยโฆษณา
กาเซน
เดี๋ยวฟังแดนเสร็จเดี๋ยวไปลองไอเดี๋ยวไปลอง sound check กันนี่อันนี้ดีเจหมาน
ดีเจหมานหนองคาย Music Remix
ลำโพงมันก้มไปนะมีเบสนิดนึงครับผม อันนี้ถ้าไม่สะใจก็ต่อตู้เบส sub สิบนิ้วได้เลยนะแจ่มเลยนะนะ
สองสายตาแข้งขาลาลำฮอดไว้ยาช่วยหาเอ็ดไม่สวงละน้อ
เอ๊ะเอ๊ะ
ให้นางหา
จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวไปไปไปฟัง sound check กันครับ sound check นะฮะ <laughs> sound test เครื่องเสียงอ่ามาละอืมมันมีอันไหนอะอันนี้เหรอ
Selamat datang D J Rizky Irfan Haidar
เอาสักสิบเจ็ดแล้วกันเกือบสุด
and sixty-nine Legend Perform Logo Music.
Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle.
Burn ไหน burn burn ดอก
Stranded, reaching out.
I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now.
อืมแหลมแหลมสดดีนะแหลม
Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.
อ่ามีตับตับเล็กน้อยฮะ ใช้ได้ใช้ได้ แจมแจมแจมเอ่อ ทำไมมันค้นหาในนี้มันไม่เหมือนค้นหาในมือถือเลยนะอ่านี่เพลงอีกเพลงนี้อีกเพลงหนึ่ง แจมแจมแจมนะแจมมากเลยอ่า เดี๋ยวเราไปดูแบบ แบบแบบว่าเวลาดูหนังเนี่ยนะครับมันเวลาหนังเสียงพูดในหนังเนี่ยมัน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างหนังไหม ตัวอย่างหนัง น่าจะดูแล้วเปิดได้นะตัวอย่างหนัง ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยว ลองทดสอบกับเอ่อ ที่เป็นแบบว่า YouTube นะ เดี๋ยวไปช่องผมเลยไหมเนี่ยอ๋อแป๊บหนึ่งนะฮะ RID HiFi ไอ้มันวิดไฮเปอร์เอ้าตัวนี้ก็แล้วกัน ดูช่องตัวเอง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมที่รับชมช่อง RID HiFi อยู่ตอนนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Audio Interface นะครับผม Riviral นะครับผม คิว ยี่สิบสี่ อันนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยแกะกันเลยแล้วกันนะครับมาเช็คดู ภายในกันว่า เป็นจังใดนะครับ <laughs> กองขยะเอ้ย <laughs> ถุงขยะเหมือนเดิมนะฮะถุงขยะเหมือนเดิม อันนี้ผมได้มาราคาหกร้อยกว่าบาทนะฮะราคาเต็มอยู่ประมาณ เท่าไหร่แปดร้อยมั้งแปดร้อยกว่าบาทนะครับผม นี่ผม F มาจากทาง Lazada นะฮะ โอเคใช้ได้ใช้ได้เอาเดี๋ยวไปดูแบบ วิดีโอที่เป็นแบบไลฟ์สดเอา ขึ้นมานี่ <laughs> เอาวิดีโอไลฟ์สดมันอ๋อขึ้นอยู่ ดูวิดีโอไลฟ์สดครับเพราะว่าวิดีโอไลฟ์สดมันไมค์มันคุณภาพกว่านะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะอ๋ออันนี้ก็ได้อ่ะ เดี๋ยว ไปดูตอนผมขึ้นพูดเลยดีกว่า อ่าหมุนหมุน
ที่รับชมอยู่ตอนนี้แล้วก็รับชมย้อนหลังนะฮะ
อืมใช้ได้นะเสียงนะ
เอาล่ะวันนี้นะครับผมก็เป็นวันพุธนะครับผมวันนี้คิวของเกม Euro Truck Simulator ความจริงรถคันนี้เป็นของสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้ววันพุธไม่ได้มานะฮะเอาละนะฮะ รถคันนี้ นะครับก็ขนาดไฟล์นั้นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเมกะบิตนะครับ อันนี้โหลดเลยนะฮะของแต่งก็อาจจะเยอะอยู่นะครับเพราะว่าสี่ร้อยเมกนะครับผม สวัสดีน้อง Booking Gaming ด้วยนะครับ ช่องหลักนะฮะ
มีช่องหลักด้วย ช่องรองก็มีใช่ไหม เอาละทีนี้ก็รอนะครับ รอให้มันดาวน์โอเคนะครับ ชัดเจนนะครับความ เวลาพูดก็ชัดเจนนะเสียงชัดเจนมากนะครับผม โอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ผมลืมทดสอบอะไรอีกไม่มีแล้วมั้งนะ น่าจะไม่มีแหละนะฮะ เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากคำพูดไหนที่ไม่สุภาพขออภัยนะครับผม คำพูดไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบ ทดสอบซ้ายขวาหน่อยนะครับ ถูกต้องหรือเปล่า พอดีถ้าต่อเป็นแจ็คเราต้อง ถ้าต่อเป็นแจ็คอ่า อุ้ยตกใจ ถ้าต่อเป็นแจ็คเราต้องมาทดสอบนะว่าซ้ายขวามันตรงไหมนะอ่ะ
Left channel, right channel,
โอเคตรง
both channels,
ตรงครับตรง ครับ
left channel, right channel, both channels, left channel, right channel, both channels.
โอเคใช้ได้นะครับผม ก็ถ้าเป็นซาวแบบเขาเรียกว่าซาวมาตรฐานนะเออซาวแบบซาวที่ทำมาแบบมาตรฐานมันก็จะ ดีหน่อยนะเนาะถ้าเป็นซาวแบบเออไม่ได้มาตรฐานมันก็อาจจะเบาไปนิดนึงมันอาจจะอ่าถ้าต่อเป็น เอ ยู เอ็กซ์ มันจะเบาไปนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเป็น YouTube เนี่ยมันเสียงมันแบบบางครั้งบางคลิปมันก็เบาลงนะครับบางคลิปมันก็ดังบางคลิปก็เบานะครับตามนั้นแหละนะครับมาตามมาตรฐาน YouTube <laughs> เออ อ่ะ ไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกดไลค์กดซับกดแชร์ให้ด้วยวันนี้ ไปแล้วผมบ๊ายบายครับ ความจริงอยากอยากเปิดไอ้เพลงมาตรฐานนะแต่ เดี๋ยวมันจะติดไอ้ลิขสิทธิ์นะ อืม เพราะดีนะฟังเพลินนะผมว่านะ ทั้งวันเลยงานนี้นะ <laughs> ลองแบบประเภทกลองไหมสักหน่อยก่อนจาก <laughs> ยัง